ก็บ่เป็นหยังดอกจำบ่ได้ดอก
บ่เป็นหยังดอกถ่ายโลด
เอ อผมหาเลขให้เขาคือกัน
เบิ่งแล้วก็เข้าไปเบิ่งเจ้าของแหน่ SR Media บอกเขาไปนำดึก
เออ
อือฮึ
SR Media นะครับหาเลขเพื่อหมานำกัน
ครับ
งวดนี้มักตัวใดคุณน่ะคุณนายผมถามจักหน่อยแหน่
งวดนี้บ่ครับ
ครับ
งวดนี้มัก 29 39 49
29 39 49
แม่นครับ 29 39 49 เลขผมเด่น 0 เด่น 9
เด่น0เด่น9
แม่น
โอ้เด่น0เด่น9
แม่นครับ เด่น 0 เด่น 9 ลองเบิ่งแหน่เด้อ
อ๋อลองเบิ่งเด่น0 เด่น 9
ลองเบิ่งแหน่เอาเป็นตัวหลัก เป็นตัวหลัก
เป็นตัวหลัก
ครับ เอาเป็นตัวหลัก แล้วก็หาตัวจับเข้าเอา ถ้าเป็นเข้างวดนี้ก็แม่นงวดที่ 10
ว่าถ้าเขางวดนี้งวดที่10
แม่นครับ
โอ้เด่น0เด่น 9บานเลขสมกับเลขพอดีตัวเด่น0เด่น9บาน
แม่นครับ
เด่น0เด่น9
00ว่านั่นทะเบียนรถมันลงท้าย900ลางเทื่อมันออกเด้สูลางเทื่อมันออกเลขหมุนน่ะ
เอาไปลงยูทูบบ่ครับ
ครับ
เฮ็ดแบบนี้ก็ดีคือกัน ลงยูทูบก็ดีคือกัน
ผมหาเลขผมซื้อน้ำนั่นแหละครับปกติผมก็ซื้อน้ำนั่นแหละ
บ่
เอาคุณน้าก็บอกว่าเด่น0เด่น9ถ้าใครชอบตัวเลขครับตามที่บอกคิดว่าให้ผมถามน้อยเดียวคิดว่าเลขดังออกปะงวดนี้คิดว่าเป็นยังไงเป็นมีแววบ่
เลขดังของเขาก็ออกประจำล่ะครับ
แม่นบ่
แม่น ออกประจำ
58 นี่มีสิทธิ์บ่งวดนี้
ก็บ่รู้ แต่ว่าเลขดังออกมาแต่ละตัวนี่ คันเว้าเรื่องคนขายลอตเตอรี่เนาะ
ครับ
ถ้าเลขดังออก คือคนขายลอตเตอรี่นี่คือเบิดสิทธิ์ถ้าเหลือนะ แต่ที่แน่ๆนี่เริ่มตั้งแต่
อ๋อ
<coughs> อันนั้นประยุทธ์มาเป็นนายกนี่ออกแต่เลขดัง
อ๋อออกแต่เลขดังกันเนาะ
แม่น ออกแต่เลขดัง
อ๋อออกแต่เลขดัง
แม่นครับ ออกแต่เลขดัง แต่ว่าถามว่าสิออกดังแรงๆดังแบบปังเลยก็บ่ออก
บ่ส่วนมากมันจะดังอย่างเงี้ยมันก็หลุดเนาะ
มันสิหลุด มันสิออกตัวรอง
อ๋อออกตัวรองระวังนะถ้าบอกง่ายๆกันเราตอนนี้มันดังแง่อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เนาะดังแง่อยู่หมด
แม่นครับแม่น ดังแรงก็คือ58เดี๋ยวนี้ก็คือ มามื้อนี้ก็คือ23
58กับ23
แม่น58นี่คือเบิดไปแล้ว คือ3มื้อแรกนี่เบิดไปแล้ว
หมดไปแล้ว
ครับ แต่ว่านี่ดัง ดัง ดังเมื่อวานนี่ดังมาแรงก็คือ23 คือมื้อนี้เขามาเหมาหมดแล้ว
23 อ๋อมื้อนี้มา
เลขอีหยัง23ตัว
เลขเจ้าที่เขาให้18งวดก่อนนี่ครับ
เออใช่วันไหน23กับ1กับ5กับไอ้นี่อยู่ไหนวะกระดาษที่
อืม แม่นครับ
ไหน
กระดาษที่จดไว้
เอามาดูได้เขียนไว้ไหม
อืม
ไหน
มันให้นี่คนคอหวย
อ๋อ
มันให้26กับ2 26กับ28
26 29 28 23
แม่นครับ
แต่ว่าคนขายนะครับคนขายนี่ชอบ0 0กับ9นี่มันจะไป0เก่ามาแท้
0 กับ 9ถ้าแม่นเข้างวดนี้ก็เป็นงวดที่ 10
เป็นเลขสูตรป่ะครับ
เป็นเลขสูตร
โอ้เป็นเลขสูตรเนาะ
เป็นเลขสูตรนี่คือคำนวณเอง คือเฮ็ดเอง คืออันนี้เอง
แต่
แต่ว่าเลขตัวจับมันเข้ามาก็คือ 3 4 เลขตัวจับมันนี่ 3 4 0 9 แล้วก็จับไขว้เอา
3409จับคู่กันเอา
แม่นครับจับไขว้กันเอา
3409เลขสูตรจะมั่นใจว่า 0กับ9มา
ได้ 3ได้4ได้0ได้9
โอ้ย3409
ลองเบิ่งเด้อ
เอาลองนะครับท่านผู้ชมนะครับใครชอบนะครับก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางเนาะครับบ่มีผู้ใดฮู้เนาะ3409ผมสิซื้อทะเบียนรถผมดอกผมนำมาโดนเลยทะเบียนรถผมนี่
เออ แนวทาง
ทะเบียนรถ
ไปซื้อนั่น30เบิ่งอยู่นี่15 บาท
52มีบ่
52มีครับ
จักบาทอีก
3452มีบ่ 3452
30 อันนี้ก็
มี3052
ตอนหายสดซอยมัน
มันงามมันสด
มี3052
52นำมาโดนถ้าบ่นำเดี๋ยวมันสิออกเกิดมันออกเฮ็ดจั่งใดเนาะ
ก็บ่แน่นะ
30052นี่ก็งามเลยเนาะ
90ดู ลงท้ายมันมีไหม90
90มี90 90บ่ดังแต่ว่า90
790เอาให้ฉันดึงนั่น258790น่ะ
258
258790
มันข้างหลังมันหมดสิเอาตัวหลังมันนี่ตัวหน้ามันนี่
อ๋อ
แม่น
25879ใบเดียว
จ้ะ
เอาได้มาจากไหน90นี่
ทะเบียนรถ
โอ้นี่คนนี้ถูกทะเบียนรถงวดที่แล้วก็ถูกทะเบียนรถอันนี้ทะเบียนใหม่มันไหมนี่
อันนี้ทะเบียนขาวป้ายขาว
ป้ายขาวตัวไหนบอกได้ไหม
9100
9100โอ้ยคุณน้าก็บอกว่างวดนี้มีศูนย์แม่นได้910บ่
ได้มาแล้ว
<laughs> นี่เด้คนนี้เด้คนนี้ได้ตัวไหนคนนี้
65ค่ะ
65เป็นหยังคือมัก65ถามแหน่
<chuckles>
เดี๋ยว
65มันเป็นเลขบ้านค่ะ
อ๋อบ้านเลขที่
บ้านเลขที่มีคนเอาโชคมาให้มายามใดออกทุกเทื่อ
แม่นค่ะ มีคนเอาโชคมาให้ <chuckles>
เออ
อันนี้ไงเนี่ย2900เนี่ย
จังหวะนี่ล่ะมัน 900แต่ว่ามันอันนั้นมันเก่า
นี่ไง เฮ้ยนี่ไง
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
โอ้ยนี่
เด๊ะเลย
เออมันเสี่ยงอยู่
<chuckles>
เอ้าฉันหาใบนี่เลยทำไมเอาตัว
100เด้
แม่นนี่ล่ะหนูหาตัวนี้ล่ะ
ทะเบียนรถมัน 9100ครับ
ตัวนี้เลย
เอา9100เอามาโชว์เลยดูรางวัลที่หนึ่ง ขอบคุณครับนี่
เห็นไหมเปิดไปเปิดมาก็
แผงนี้ถูก 12 ล้านมาแล้วเด้
แพงนี่ถูก12 ล้าน
เนี่ยแผงนี้
รอบนี้ผมเอา24 ล้านเนาะ12
เออมีแค่ใบเดียว
เอา
ครับใบเดียว
เอง
12 ล้าน
เออมันใบเดียวเอง25 23 325
หนูจ่ายไปแล้วเนาะใบนั้นแม่น
จ้า
เห็น
บ่
ใบนี่จ้า
สี่ตัวเลยอ่ะ
เออไง
สวยด้วย299 9100
ขายอยู่นี่ประจำป่ะครับ
ขายประจำครับ
โอ้ท่าน FC ท่านไหนดูนะครับก็มาช่วยอุดหนุนได้นะครับอยู่หน้าตลาดสดบุญทลิก
ฉันหาตัวนี้เลยฉันเดิน
อันเนี้ยอันนี้
บุญทลิกเนาะ
หาหลาย
ข้างหน้านี่ไงข้างหน้าเนี่ย
00
9199
91ผมจะเอาทะเบียนรถผมดอกผมนำมาดนแล้ว ย่านมันออกบ่แม่นหยังดอก
เออมีใบเดียวพอดี
3452 952นี่บ่
เอาแม็กบ่ครับหรือแบบบ่แม็ก
652 952 052เอา052นะคือสิ052นี่แหละครับ
เอา 052ครับ ใบเดียว
เอาใบหนึ่งครับ 052
เอาตัวนี้เอาตัวนี้หรือสิเอาตัวนี้ เอาตัวแรกหรือสิเอาตัวสองครับ
748052 เอา เดี๋ยว
พกพาแม็กตัวนี้ติดให้ฉันนำเด้อ
ได้
เอาตัวเลขเอาตัวเลข อันนี้ผมซื้อทะเบียนรถผมเองนะครับผมตามมานานแล้วนะครับตัวนี้ตามมาจนเป็นปีแล้วมันไม่ยอมออกเลยนะครับมันออกยากออกเย็นนะเลข52ผมบอกไว้เลยนะครับ
ตาม
ตามมานานแล้วนะครับ
หมานๆเด้อ
เจอเลย
2 ล้าน 6 ล้านก็เอา
เออเอาพูดจริงแล้วซื้อจริงนะครับเราไม่ได้ว่าเราหาเลขด้วยเราก็ซื้อ
0732
ไม่หาชัยโยชัยเยอกบเกิบคือเขาพี่น้องพี่น้อย
เลข
ครับรวยๆครับรวยๆ
งวดก่อนพี่ซื้อกบหอดแตะบ่เฉียด
นี่ไง
เฉียดนั่นไงตรงเป๊ะศูนย์
7032มัน 7023
เออ มีแต่คนซื้อทะเบียนรถเจ้าของทะเบียนใครจะหมานเด้อเอา
ทะเบียนใครจะหมาน นี่ก็ทะเบียนรถผมเอง
เพจไหนก่อนครับ YouTube เพจไหนก่อน
SR Media
SR Media
อ๋อนี่แหละครับ
ภาษาอังกฤษ
นี่นะครับงวดนี้คุณน้าเขาบอกว่าฟัน9กับ0 9กับ0นะครับ9กับ0ท่านใดก็ลองดูนะครับ
มันอยู่ใต้สุดเนาะเกือบสิบ่พอเด้อเนาะหันไปเลิกบ่เห็นเนาะ อิงว่านี่เด้9000เลิกขึ้นมาอีกพัดว่ามี 900 น่ะ
มันก็เป็น 91 เออมันลั่นเนาะ
เออ
เดี๋ยวผมถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อนรางวัลที่1ผมจะนำถือ
<laughs> 02
3949 3040ฟันธง
3040
3949
33949 3040
3949 3040
ฟันธง
มี3มี4มี9มี0เลขที่ตัวหมุน
จับใส่กันเอา
แมน
อันนี้เป็นสูตรเนาะครับเป็นเลขสูตร
มีสาม
เป็นเลขสูตรเป็นเลขสูตร
มีสามมีเก้ามีสี่มีศูนย์
เอา
ชอบตาม
ขอบคุณ
ไม่ชอบอย่าซื้อ
บ่มักจะสื่อนะครับผม
บ่มักอย่าซื้อ
บ่มักจะสื่อบ่ว่ากันนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับก็ขอบคุณคุณน้านะครับสำหรับแนวทางงวดนี้นะ16 พฤษภานะครับงวดที่จะมาถึงนี้ก็บอกว่าหลักศูนย์หลักศูนย์หลักเก้าน่าจะเด่นนะครับสำหรับเลขดังถ้ามันดังมากๆส่วนมากมันก็จะหลุดเนาะ
แม่น
ถ้ามันดังหลายๆส่วนมากมันก็จะหลุดนะครับขอบคุณคุณน้ามากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
อันนี้ครับขอให้โชคดีนะครับขายดีๆขายดีๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ